ลุงมาแล้ว ลุงมาแล้ว
โอ้ใครรถลุงอะไรจำรถลุงไม่ได้ รถนะระวังรถ
อ้าวรถเหยียบขี้แตกเลย
เออ เดี๋ยวพี่แตกนะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่บุญถินกกอกนะคะ ลุงมาแล้วนะคะกำลัง จะเข้าบ้านนะคะ มาแล้วนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ลุงมาถึงแล้วนะคะ มาถึงแล้วมาถึง
ขออนุญาต
โอ้ย
แล้วนะคะ
ลงไลฟ์ก่อนนะคะ
ร้อนร้อน
เอฟ ซี
แต่ก็กำลังร้อนนะฮะตอนนี้ลุงกับป้ามาถึงแล้วนะสวัสดีทุกท่านนะครับผม
มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ
กราบขอบพระคุณนะคะที่อนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเนาะ
มาถึงแล้วนะคะคุณลุงคุณป้าเนาะ
เดี๋ยวขึ้นใหม่นะคะ
สวัสดีค่ะคุณป้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาถึงแล้วมาถึงแล้วนะครับ
มาแตนมาถึงแล้วนะคะ ลุงพลมาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ
เมื่อวาน ป้ามาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี จ๋าป้ามาถึงแล้วนะคะ
โอ้ลุง มาแล้วครับ
เข้าบ้านแล้วนะคะ
ที่แอดเปียบอกว่า
ขอบคุณเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะ
ได้แล้วให้อภัยแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวพูดกับลุง
เอาลุงยังไม่ลงมาจากรถ
ยังยังยัง
ลงแต่ป้าป้าเข้าบ้านไปแล้ว
พาเข้าบ้านไปเลย
ลุงยังไม่ลงจากรถนะคะ
พอดีขับสวนผมพอดีผมก็เลยรีบหลบกลับมาพอดีเลย
เราจะได้
อืม
อันนี้เอาเข้าไปข้างใน
ลุงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ลุงมาแล้วนะคะ เอฟ ซี
เดินทางมาถึงนะครับ
แอดมินแอบถ่ายในหน้าต่างเลย
อืมเข้าบ้านแล้วนะคะลุงก็เข้าบ้านแล้วนะคะ
แอดมินถ่ายในหน้าต่างเลยนะคะ
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
วังเยี่ยมนะครับ
ลุงมาแล้วมาแล้วถึงบ้านแล้ว
วังเยี่ยมก็มาทางนี้นะ
เขาไป
เอ้าก็มาทางนี้แหละแต่ลุง
ไปทำธุระ
โอ้
ไปทำธุระ
โอ้ทางที่แล้ว
เขามาทางนี้แหละเมื่อกี้เขาเอ่อ
ก็เห็นอยู่
อ้อมไปอ้อมไปนครพนมก่อน
เอาอ้อมไปนครพนมก่อน
อ๋อ ต้องอ้อมไปทางนู้นก่อนแล้วค่อยมาทางนี้
ใช่เอามามุกไง
อ๋อ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ
นะฮะ
อยู่กับสมอนชาแนลนะคะ
ลุงก็มาถึงบ้านแล้วเรียบร้อยนะสี่ท่านก็มา
ขอบคุณเช่นกันนะคะ
เดี๋ยวยายจะไปเอากระเป๋าก่อนนะคะ
ทำธุระเนาะ นะครับ
อันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศ
นี่พี่น้องยูทูบเราก็ตื่นตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะ
อืม ค่ะตื่นเต้นแล้วเพราะว่าลุงก็มา
เนาะตื่นเต้นดีใจเนาะ
ข้างในบ้านก็มีแอดมิน
เนาะ ขอบคุณเช่นกัน
โอ
ก็คงจะตื่นเต้นนะ
นะคะ
้เสียงหัวเราะแอดมินเนาะหลังจากเงียบมาหลายวัน
ดูว่าแอดมินก็ไม่เจอ อืมแอดมินก็ไม่เจอ
ตอนนี้มันบอก
มาหลายวันนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์นะคะมาแล้วมาแล้
พยายามจะไล่จับหลายรอบแล้วไม่เคยให้จับเลยพี่
ว มาถึงกกอกแล้วนะคะ
ไม่ได้เจอ
ตอนนี้ลุงกับป้าก็เข้าบ้าน
ลุงพลป้าแตนค่ะ
แอดมินบอกว่าแอดมินให้อภัยแล้วกลับมาเถอะวะ <laughs> ตอนแรกลุงขับรถผ่านหน้าบ้านแอดมินออกมาเปิดประตูบอกว่าแอดมินให้อภัยแล้วนะ
ไม่เจอ
ขอบคุณมากๆค่ะ
ในที่สุดลุงก็มาถึงจนได้ในที่
แดดร้อนมากตอนนี้นะครับ
วันนี้เราก็
แดดแรงมากนะ
ค่ะขอบคุณ
แดดร้อนนะคะ
รอดูนะครับว่า
มากๆค่ะลุงพลป้าแตนมาถึงบ้านกกอกแล้วนะคะมาถึงก็ไปนะคะที่โรงเรียนบ้านกกตูมคงจะใช่เนาะเพราะว่าลูก
ยังไงตุ้มตาม โอ้เต็มตัวตุ้มตามเลย
ลุงลุงจะมาแล้วลุงจะบอกไปวันนี้หรือเปล่าเนาะ
ไปเรียนที่โน่นแล้วเนาะ
ลุงจะค้างอยู่ที่นี่ประมาณสักสองสองสามวัน
บอก
สวัสดีครับเข้าสู่ช่อง channel
ใช่เหรอ ผมพูดให้กำลังใจตัวเอง
อ่า
<laughs> อ๋อพูดให้กำลังใจตัวเองก็เป็นเนาะ
พูดให้กำลังใจตัวเองเพราะว่าอยากให้ลุงอยู่สัก
อยากให้ลุงอยู่นานๆเนาะนะครับ
วันสองวันเนาะ เออ
พูดให้กำลังใจตัวเอง
ลุงก็
เพราะเราอยู่กันเองเราก็เหงา
ลุงก็
เหงา
นะครับ
ที่
เหงาวังเวงเงียบทั้ง
เนาะ
เอฟ ซี เงียบทั้ง YouTube เนาะ
ค่ะ
เงียบเงียบทุกเอ่อเงียบทุกอย่าง
เงียบทุกอย่าง
เออเงียบทุกอย่างมองไปมันมีแต่แสงแดดกับสายลม
ผมอุตส่าห์ขับรถไป
มีฝนด้วยนะ
ตรงป้ายกกอกว่าจะ
ฮะ
มีฝนด้วย
บิ้วอารมณ์ไหมตั้งแต่ตอนนั้น ลุงป้าไม่อยู่ก็มีแต่แสงแดดสายลมแล้วก็เมฆฝน
พอดีรถมันมีฝนด้วย รีบมาเลย มันมีฝนด้วย
ไม่ทันได้บิ้วเลย
เออมีฝนมีแดดมีลมมีฝนแต่ไม่มีลุงป้าแล้วมันก็เงียบจริงๆ
อ๋อ เหรอ
เงียบ
นะคะ
ค่ะ
เอาเราไม่ไปตลาดเรามันจะได้ไม่เงียบ
ตลาดไหนล่ะคะ
ตลาด
ก็ตลาดของเราอยู่ตรงนี้
ตลาดน้อยนะ
อ๋อ
ตลาด
ก็ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอให้ค่าให้ลุงป้าพักผ่อน
เอ้าเห็นยายฮันนี่
ไม่เห็นสวัสดีค่ะ
ก่อนเนาะ
เอ้ายายฮันนี่ไปไหน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ที่ไปส่งของหรือเปล่า
สวัสดีทุกท่านครับผมนะตอนนี้คุณลุงคุณป้ามาถึงบ้านแล้วนะครับผม
แล้วยายสมอนไปไหนละ
ฮะ
อากาศร้อนมากเลยนะแดดก็
ยายสมอนหายไปไหนละ
ไม่รู้ไปไหน
ค่อนข้างแรงนะครับก็เลยอาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผมไลฟ์
เดี๋ยวถ้าผมเจอผมจะเรียกมาหาเนาะ
แดดร้อนเปรี้ยงนะครับ
นั่นแหละ ไปไหนแล้วนี่ก็กล้องยังอยู่
เนาะ
แต่คนหาย
นี่ไงเขาอยู่นี่เขาจะไปไหนเนาะ
อ๋อ
นายโพธิไปไหน
อ้าวมาแล้
คงจะหลบอยู่ในร่ม
นายโพธิอย่าเพิ่งไป
วนึก นึกว่ายายหายไป
อ่า
อย่าเพิ่งรีบ
ไหน
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
ไป
เอฟ ซีขอโทษขออภัย
นายโพธิอย่าเพิ่งไป
อืม
พักผ่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ ลุงก็คงจะเหนื่อยนะคะขับรถ
ค่ะลุงก็เหนื่อยแล้วเนาะ
จากวังเยี่ยมไม่ใช่ไม่ใช่ใกล้ๆนะ
ไปเข้าห้องน้ำ
เราก็จะไป
คะไกลมาก
ลุงมาแล้วนะ เอฟ ซีท่าน
เฝ้าตลาดน้อยเหมือนเดิมนะคะ
สรุปว่ายังไงครับ
เพราะว่าลุงป้าก็มาถึงแล้วนะคะ
สรุปว่าลงมาแล้ว
ครับผม
มาอยู่กี่วันครับนานเท่าไหร่ครับคาดว่า
ว่าคาดว่าน่าจะวันสองสามวัน
คาดว่าประมาณสองสามวัน
คาดว่าจะประมาณสองสามวัน
คิดเหรอ
ครับผม
ครับ
ให้เราพูด
ยายว่าไม่เกินไม่
พูดให้กำลังใจตัวเอง
ให้กำลังใจตัวเอง
ยายว่าไม่เกินสองชั่วโมง ยายคิดว่า
เอ๊ะนาย
นะ
แต่ว่าลุงจะ
เรา ควร
ยังไงดี
ลุงจะค้างคืน
ที่จะ
ควรที่จะ
ที่นี่ไหมหรือว่าจะกลับ
ปล่อยกันคนละหมัดใส่ยายสมอนไหม
วังเยี่ยม
ปากไม่ดี
ก็ว่าอยู
เอ่ อให้ลุงเขาอยู่สักสองสามวันหน่อย
นั่นแหละเนาะ
เนาะ
เออ
คอยเป็นกำลังใจให้ยูทูบเบอร์แถวๆนี้เนาะ
อยู่ อยู่ให้กำลังใจเราเนาะ
เออ
เราก็อยากจะให้อยู่อืม
เราได้อุ่นใจนะคะเนาะ
ตอนนี้ลุงกับป้าก็พักผ่อน
ตอนแรก
ตอนนี้ก็ดูแลพอที่ไปก่อน
ยายก็นึกว่าสอง
ไปทำธุระที่โรง
ชั่วโมงก็ไปแล้วยายบอกเนาะ
ใช่
น่าจะไปทำธุระหลายอย่างนะครับ
ค่ะก็คงจะหลายอย่างอยู่
วันนี้ลุงกลับมามาน่าจะ
เรา
ครับ
อยู่นานอยู่น่าจะเย็นนู่นละมั้ง
ก็ดีใจตื่นเต้นกันนะคะเนาะ
ครับ
นั่นแหละ
พรุ่งนี้อาจจะถึงไปทำธุระที่โรงเรียนเนาะนะครับ
ยูทูบที่รอคอยอยู่ที่
ใช่ ลุงอาจ
ปรากฏว่าไปพรุ่งนี้แล้วผอไม่อยู่ไม่มีคนเซ็นนะครับก็ต้องอาจ
กกอกนะคะเนาะก็ดีใจ นะจ๊ะ
ก็
จะอยู่มะรืนนี้
ดีใจเนาะ
รออีก
ต่อ
ที่
เออ
นะรออีกนะฮะ
แมนแมนแมน
ลุงป้ามานะคะดีใจแบบสุดๆเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะ เราก็ไปขายของค่ะ
อ้าวแล้วใครน่ะใครน่ะ ใครน่ะ
แม่ออฟมาแม่ออฟมา
ใครน่ะ
แม่ใหญ่มามีอะไรมา
แม่ออฟมาแม่ออฟมาอ้าวแม่ออฟมาที่ตลาดแล้ว มีอะไรมาขายเนาะหรือว่ามีเมล็ดทานตะวัน
อ้าวนะครับล่าสุด
มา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 
โอ
เอฟ ซี มาเห้มาน้ำแน่นอนเลย
หรือว่าจะมาเหมาเห็ดบ่หรือว่าจะมาเหมาเห็ดแม่
เหมาน้ำเหมาน้ำ
ค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าเร็ว
ดาบ่
ก็ได้ซุมเจ้านี่แล้วคุณสังอันนี้นะ
อย่าเร็ว เดี๋ยวไม่ได้แปดนาทีช้าๆค่อยๆเดินค่อยๆเดิน
ลุงป้ามาก็เลยเข้าไป
โอ้ลุงมาบอกโอ้ถามแล้วบอก
ลุงมาลุงมาป้ามาถามแล้ว
เขาไปถ่ายคลิปกันอยู่ข้างใน
ป้าป้า
รถผ่าน
อยู่
ป้าไหนนี่
เห็นแม่ออฟพ่อเปานั่งไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวให้พ่อลงมาไล่นี่แล้วป่ะนี่
เออ
แม่มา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 
อ้าว
ค่ะ
แต่นึกว่าอันมา
อันไม่นึกว่าจะมาเรียกไปช่วยขนของไปวังเยี่ยม
เออเนาะ
ยังไม่ได้ไป
อ๋อ
เสือได้จะไปอยู่บอก
ให้ไปด้วยเด้อ
ก็เราแม่นี่แหละ
ไปพร้อมกันให้เขาแบบลงตัว
ไปพร้อมกัน
เออ
ก่อน
แมน
ให้ไหน
ให้ไปนำ
เราก็อยู่ทางนี้ก่อน
แม่ออฟให้ไปนำแน่เด้อได้รถนะ
อืม
จะขอไปกับแม่ใหญ่นี่แหละ
อืม
ใครบ้างไม่มีรถอยู่ในนี้
นี่แม่ดา
แม่ดาก็มีของน้องวิวก็พาไปเลย
<laughs> อ
เออ
อ๋อน้องวิว
ืม
เออแน่
แม่แม่
น้องวิวกรีดยาง
อย่าบอกนะบอกว่าไม่มีรถกรีดยางก็ไปได้ถ้าอยากจะไปนะ
ค่
ตัดไปเลย
เออ
ะโอ้แม่ถินมีรถอยู่แต่ขับไม่เป็น
ใช่ไหมแม่ถิน เดี๋ยวต้องไปหัดขับรถแล้วเรานะแม่ถินสักสองเดือน
น่าแม่ดินก็จะได้หัดขับรถแล้วทีนี้
ขับรถ
เดี๋ยวต้องไปกับแม่ถินแล้วล่ะ
มันจะเป็นบ่เพราะว่าแม่ถินแก่แล้ว
เป็นแม่ก็ว่าจะไปหัดอยู่สัก
แล้วก็ใบขับคงขับขี่ก็ไม่ได้เขาคงไม่ให้ขับ
หนึ่งเดือน ไม่ตรงนี้นะเขาเรียนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ยากเนาะจะขับรถใช่ไหม
อยากจะขับอยู่
ไม่ยาก
เดี๋ยวยายถามก่อนว่า
ให้เขา เอ่อรถ
นี่
เดี๋ยวยายถามก่อนว่าแม่จะ
วิ่งไปเราวิ่งไล่ขับตามนี่มันก็
พ่อจะ
<laughs>
ทำเดี๋ยวก็เป็นแป๊บเดียว
มันก็ได้บ่ โอ้ก็อยากวิ่งขับอยู่เหมือนกันแต่
อ๋อแม่ไม่มี
เหรอ
กลัวมันลงข้างทางแล้วทำไง
เกียร์ออโต้ออโต้หรอกมีแค่เกียร์เดียวแล้วก็ไม่มีเงินเติม
ไม่ไม่ลงไม่ลง
แล้ว
น้ำมัน
เพราะ
ใครจะเอาขึ้นให้
แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไอ้
ก็แม่จะซื้อใหม่ไม่ใช่เหรอ
พ่อผู้ใหญ่เนี่ยเขาขับไปแล้ว
แม่นบอกแม่น
อ้าว
เราวิ่งตาม
บอกพ่อ
อืม
ทีนี้พี่แดง
อ่า
พักเดียว
พี่พี่แดงจะสอนแม่แม่ถินบ่
อ่าก็สอนให้เขาวิ่งตามว่าเขาจะขับยังไงขับรถให้ทัน
อ๋อ
อ่า
ไปไหน
จะทันไหม
ไม่
อ่ะสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะครับตอนนี้ก็
จะขับทันไหมล่ะ
หาหา
คึกค
ถึง
หา
รื้นนะฮะตลาดน้อยคึกคักแล้วนะครับ
ไหมล่ะวางเยี่ยมจะถึงไหมล่ะ
เพราะคุณลุงมาถึงเนาะนะครับ
อยากจะหา
ไปสักเยี่ยมอ่ะ
ตั้งแต่มันไม่มี
พนักงาน
เราจะ
ตัวเอสเข้ามามัน
ขับรถแล้วจะนั่งน่ะนะ
โอ้แม่ถินจะหาพนักงานขับรถ
อืมหาพนักงานขับรถแล้วจะนั่งไปน่ะนะ
นี่ไงพี่ป๋าแดงนี่
ไป
โอ้
ไง
ปลาแดงก็ขับ
อ๋อ
ฝาแดง
ให้วันเท่าไหร่ปลาแดง
ฟรี
ฮะฟรี
ฟรีใช่ไหมนี่ฟรีแม่
ฟรี
อ่า
ถิน
เออ
แถมยังเอาตังค์ให้อีกนะ
นั่น
อ้าวพี่เอาตังค์ให้อีก
นั่นเลยสม
แล้วทำไมแม่ถินถามวันนั้นแล้วขับให้หน่อยทำไมไม่มีใครขับเลยล่ะ
สมกับฉายาป๋าจริง
เนาะ
แม่จะเอารถอีแต๊กอะ
วันนั้นจะได้ไปเนาะจะได้
เอ
รถอีแต๊
ไป
าก็แม่ถินก็ว่าให้แมงทับพลูแมงทับพลูก็ไม่ขับให้ป๋าแดงป๋าแดงก็ไม่ขับให้ยายสมอนยายสมอนก็ไม่ขับ
ก ทำไหมครับ เอารถอีแต๊กไปคิดว่าถึงตอนไหน
ก็วันนั้นอยากไปอยากไปเนาะ
เอารถอีแตนเอารถอีแต๊ก
ๆ ไม่มีใครขับ
แต่
ไม่มี
ให้เหรอ
รถอีแต๊กแม่ดา
ใครขับให้
อ๋
มีรถอีแต๊กน่ะ
เหรอ
อ
พี่แดงจะขับไหม
อ่า
ก็เกียร์อะไรก็ ขับเป็นก็ขับเป็นหมดนั่นแหละเนาะ
มันไอ้ที่ว่ามันมี อะไรนะมีกระบะอยู่ข้างหลังอ่ะใช่ไหม
ก็เลยไม่มีใครเลยวันนั้นแม่น้องแมงทับพลูก็ว่าขับเป็น
ไม่อ๋อนั่งไปก็ขับไปแต๊ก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 
ใช่ไหม
ถ้าจะถึง
อยู่แต่ว่าไม่ขับ
อ่ะไม่ออฟไปไหนอ่ะ
วังเยี่ยมนะรับรองว่าแขนนี้ไม่รู้ว่าจะยังอยู่ไหม
เอ้าเขาก็เข้าไปบ้าน ลุงแล้ว
เหรอ
อ้าวก็มัน
มันเป็นอะไรอ่ะ
อืม
แต๊ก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 ไป
อ๋อมัน
เอา
เนาะ
อ๋อมันสั่นไป
เอาเอา
ค่ะ
อ๋อ
มันสั่นแล้วมันก็วิ่งไม่เร็ว
อันนี้อันนี้ไลฟ์ช่องไหนครับช่องแม่ออฟหรือช่องพ่อเปา
ไม่เร็ว โอ้โห
จะบอกนะว่าจะขับรถอีแต๊กไป
พ่อเปาพ่อเปา
อ้าวก็พี่แดง
วังเยี่ยม
รถอีแต๊กไปวังเยี่ยม
บอกว่าจะเอารถอีแต๊กไปจะได้ไปไถนา
โอ้
สำหรับ
เมื่อไหร่จะ
ช่วยลุง
คลิปนี้
ถึง
บ้างนะ
ก็ประมาณนี้เนาะคึกคืนอีกแล้ว
เมื่อไหร่จะถึงตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลนะคะคึก
อ่ะ
คืนลุงป้าก็มาถึงแล้วนะคะ
ทั้งวันเลยเหรอพี่แดง
เราก็มาขายของเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ต้อง
หนึ่งชั่วโมงลงหนึ่งชั่วโมงลง
ขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ